ไทยเคเบิลชาแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส หก ในระบบ เค ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและเยาวชนควรได้รับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ W Jewelry อีกครั้งนะคะ ในช่วงเวลากำลังสบายๆแบบนี้นะคะน้องนท
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องนทวันนี้
อืม
อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ
ร้อนมาก ร้อนมากๆค่ะ
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะทำไมทราบว่าท่านผู้ชม
ค่ะ ที่ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่
มีแผนจะกลับไปจะกลับบ้านยังไงบ้างนะคะ
อ่าค่ะ
ยังไงนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามนะคะ ชมรายการ W Jewelry ได้จนถึงปลายปีเลยนะคะท่านผู้ชมก็เปิดดูเวลาเดิมนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็จะมีช่วงวันจันทร์และวันอังคารนะคะ
ค่ะ
เวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่มแล้วก็วันศุกร์นะคะ
ค่ะ
เวลาดีๆแบบนี้นะคะหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม
ค่ะ
อ่าเวลารีรันก็อาจจะ ดึกๆสักนิดนึงนะคะท่านผู้ชมบางท่านที่ชมช่วงเวลารีรันก็นะคะ
ค่ะ
จำรหัสไว้นะคะหรือว่าจำรายละเอียดแหวนไว้ว่าเป็นแหวนแบบไหนนะคะ
อือหือ
แล้วก็โทรมาอีกทีตอนเช้านะคะ
ค่ะ
อ่า บางท่านโทรมาตอนตีสองนะคะ
อ๋อมีมีเหมือนกันค่ะ
ก็
ไม่ใช่บางท่านก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเหมือนกันนะคะโทรมาตอนตีสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าฝันไปนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมยังไงถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะ ก็สามารถจะโทรมาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า ห้า สองหกสามหก
สองสาม
นะคะ
ค่ะ
ยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่จะตอบนะคะคำถามหรือว่ารายละเอียดต่างๆให้กับท่านผู้ชมเนี่ยได้รับทราบนะคะ
ค่ะ
เช่นเดิมนะคะน้องนท W Jewelry เนี่ยนำเสนอเฉพาะอัญมณีอันเลอค่า
ในราคาที่จับต้องได้นะคะค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็รายการ W Jewelry นี้เน้นเฉพาะเพชรแท้แล้วก็พลอยแท้เท่านั้นนะคะเพชรไม่แท้พลอยไม่แท้เราไม่นำมาในรายการ
พลอยแท้เท่านั้นค่ะ
W Jewelry เด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าจะพูดคุยในสดๆในรายการก็ได้นะคะ หรือว่าส่งข้อความมาก็ได้นะคะ สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้า นะคะ อ่ะวันนี้เราก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับอัญมณีชิ้นแรก
ก็เลทไปนิดนึงใช่ไหมคะ
วันนี้เข้าเลทไปนิดนึงนะคะต้องท่านผู้ชมหลายท่านบอก
ค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่นะ
บอกว่าเอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมแบบหนึ่งทุ่ม
ยังไง หายหรือเปล่านะคะ
เอ่อ
มีนิดนึงนะคะ ลืมแหวนไว้ข้างล่างเท่านั้นเองนะคะวิ่งลงไปเอาแป๊บเดียวนะคะเลทไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาพบกับอัญมณีชิ้นแรกของเรานะคะ
ค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอคะ
เริ่มแรกได้เลยนะคะสำหรับวงเล็กๆไซส์เล็กๆราคาเล็กๆก่อนั
น่ารักน่าร กค่ะ
นะคะแต่ว่าเป็นพลอยตระกูลไม่เล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพลอยตระกูลชั้นสูงนะคะไพลิน
ค่ะ
นะคะเป็นไพลินนะคะซีลอนนะคะ
ไพลินซีลอนค่ะ
เป็นทรงมาครีสามเม็ดเรียงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพชรข้างๆอีกข้างละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ตัวไพลินนะคะท่านผู้ชมแล้วเป็นทรงมาครีนะคะ
สวยงามมากๆเลยนะคะไฟดีน้ำดีไฟดีมาก
ท่านผู้ชมลองลองชมนะคะ ราคาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ่าห้าร้อยบาทเท่านี้นะคะเหลือเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็มีเพียงแค่สามวงเท่านั้นด้วยนะคะมีเพียงแค่สามวงเท่านั้นรหัสสินค้าคือ
ค่ะ
อาร์ หกห้าห้าหนึ่ง อาร์ หกห้าห้าหนึ่ง นะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมนะคะถ้าหากนะคะต้องการนะคะยังไงนะคะให้โทรเข้ามาในรายการตอนนี้ก็ได้นะคะหรือโทรเข้ามาที่เบอร์มือถือก็ได้นะคะสั่งจองได้นะคะนี่ค่ะ
สวยงามนะคะสวยงามมาก
ใช่แล้วนะคะ
มีเพชรข้างๆอีกข้างละหนึ่งเม็ด
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เป็นทรงมาครีไพลินซีลอนนะคะน้ำดีไฟดีมากค่ะ
ใช่แล้ว อ่าเดี๋ยวอุ้มจะทดลองสวมใส่ท่านผู้ชมให้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า ห้า สอง หก สาม หกนะคะ
ค่ะ
ท่านต้องควรจะรีบๆโทรเข้ามาจองในช่วงเวลานี้เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะคะที่ชมอยู่ทั่วประเทศนะคะอาจจะต้องการเหมือนกันนะคะเดี๋ยวสินค้าจะหมดนะคะเพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวอุ้มจะลองสวมใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นท่านผู้หญิงนะคะ ที่นะคะนิ้วเนี่ยเล็กกว่าอุ้มเนี่ยก็อาจจะใส่นิ้วนิ้วชี้ได้เลยนะคะนิ้วกลาง
ราคาสบายๆนะคะ ห้าพันห้าร้อย
นะคะ
บาทไม่แพงถือว่าไม่แพง
นี่ค่ะ
แล้วน้ำดีไฟดีทุกเม็ดนะคะไพลินซีลอน
ค่ะ นะคะ
รหัสตัวนี้ อาร์ หกห้าห้าหนึ่ง นะคะ พลอยสามเม็ดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต
ค่ะ
นะคะ
ครึ่งกะลัด
เป็นไพลินซีลอนใช่
สีสวยนะคะท่านผู้ชม
สวยงามมากๆค่ะ
แล้วก็ไฟดีนะมีทุกเม็ดนะคะ
ค่ะ
สามเม็ดเรียงกันนะคะ แล้วก็มีเพชรข้างๆอีกนะคะ ชื่อนดนะคะนอนเนนทอทหารนะคะ นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะสวัสดีนะคะ
เสียงอาจจะคล้ายๆกัน
ค่ะ
ลูกค้าโทรผิดนด
นดนะคะนดนะคะนอนเนนทอทหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
กำลังน่ารักเป็นแหวนแถวเรียงสามเม็ดเรียงเป็นทรงมาครีนะคะ
ใช่แล้วนี่ค่ะ
เป็นพลอยไพลินจากซีลอน
ไม่เล็กเกินไปนะคะดูจากนิ้วอุ้มเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ
ใช่กำลังน่ารักน่ารักเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยนะคะ
กล้องซูม
ซูมเข้ามาหน่อยนะคะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
สวยงามนะคะ
ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจที่อยากจะเริ่มเก็บอัญมณีนะคะถ้าเริ่มเก็บจากไพลินได้เนี่ยโอ้โหถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นอัญมณีเนี่ยในตระกูลซัฟไฟร์นะคะ ก็
ความแข็งระดับเก้าค่ะ
ใช่แล้วนะคะรองจากเพชรนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นพลอยตระกูลที่มีค่าพอสมควรนะคะแล้วยังมีเพชรเม็ดเล็กๆนะคะอยู่ข้างๆอีกสองเม็ดนะคะ
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
น่าเก็บมากๆนะคะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
มีเพียงแค่สามวงด้วยนะคะท่านผู้ชม
สามวงเท่านั้นนะคะไพลินซีลอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวยงามมากที่ต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อากาศน่าจะหนาวแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่กำลังจะกลับบ้านอาจจะอยากได้อัญมณีนะคะชิ้นเล็กๆแต่ว่า
ค่ะ
เป็นไพลินแบบนี้นะคะไปฝากคุณแม่นะคะหรือไปฝากลูกๆหลานๆนะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหราคาแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
อืมราคาต่ำหมื่น
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญเลยนะคะคือเป็นไพลิน
ค่ะ อ่าไพลินตระกูลชั้นสูงนะคะเป็นซัฟไฟร์
นะคะ ใช่แล้วข้างๆมีเพชรด้วยนะคะเพชรแท้นะคะ
ใช่ เป็นเพชรแท้นะคะเพชรแท้ค่ะ
อ่า
มีเพียงแค่สามวงนะคะรหัส อาร์ หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการวัดไซส์ก็ไม่ยากเลยเพียงแค่
ไม่ยากนะคะ
ใช้ได้ที่มีที่มีอยู่นะคะพันรอบนิ้วค่ะ
พันรอบนิ้วนะคะ ว่าต้องการจะสวมใส่ นิ้วอย่างเช่นนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะต้องการจะสวมใส่เนี่ยนิ้วไหนนะคะ
ค่ะ นะคะค่ะ ค่ะ
ก็ให้นะคะใช้ด้ายพันพันรอบนิ้วแล้วก็ไปขึงกับไม้บรรทัดว่าได้กี่เซนกี่เซนนะคะแบบนี้
เราก็จัดไซส์นั้นให้เลยค่ะ
ใช่ อาจจะรอนิดนึงอ่ะเดี๋ยวอุ้มจะพิสูจน์ก่อนนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ เป็น sapphire ไหม sapphire อยู่ที่ระดับ
อ่า เพชรนะคะเพชรแท้หรือเปล่า
เพชรแท้หรือเปล่านะคะ
ห้าพันเนี่ยเพชรอะไรมาให้นะคะเพชรแท้แน่นอนนะคะของเรานะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงนะคะ
นี่นะคะ
เร็วมากค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคยชมอยู่แล้วนะคะจะทราบนะคะถ้าเพชรแท้จะเป็นอย่างนี้นะคะคือจะขึ้นมาถึงระดับสิบเลยนะคะแล้วนี่นะคะเป็นหัวไพลินนะคะ
ไพลินค่ะไพลิน
อ่านี่ค่ะ
อยู่ที่ระดับเก้านะคะเป็นตระกูลซัฟไฟร์ที่รองจากเพชรถือว่าแข็งมากนะคะค่ะ
นะคะ โอเค ค่ะมีความแข็งนะคะรองจากเพชร
ค่ะ
มีเพียงแค่สามวงเท่านั้นนะคะ
อยากทราบว่าทับทิมแพงกว่าไพลินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะบอกอย่างรวดเร็วเลยนะคะว่าถูกต้องแล้วค่ะ
ทับทิมแพงแพงกว่าเพชร
นะคะ แพงกว่าเพชรด้วย
ใช่ไหมคะค่ะ
ก็คือว่านะคะ
มีคุณค่ากว่า
จากนะคะที่ศึกษาประวัติมานะคะ
ค่ะ
เขาได้จารึกไว้เลยนะคะว่าถ้าหากว่าไพลินไซส์เดียวกันนะคะมีความใสสะอาดที่เหมือนกันนะคะกับเพชรนะคะเม็ดนั้นนะคะจะเทียบเท่ากับเพชรเม็ดแบบนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ตั้งแปดเม็ด
อืมถือว่าเยอะมาก
ถือว่าเยอะมากนะคะตั้งแปดเท่า
ค่ะ เยอะมากนะคะค่ะ
นะคะท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่สองวงนะคะค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะโอ้ทับทิมเนี่ยคือต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นสุดยอดของอัญมณีที่นะคะสมัยก่อนเนี่ยจักรพรรดิมหาราชราชานะคะต่างๆเนี่ยต้องมีไว้ในครอบครอง
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็พวกแม่ทงแม่ทัพเนี่ยถือว่าใส่แล้วเนี่ยนำพามาซึ่งชัยชนะนะคะ
ค่ะถือว่าเป็นอัญมณีชั้นสูงค่ะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ โอ้แต่ว่าก็ก็ก็ค่อนข้างนะคะที่จะหายากนิดนึงนะคะแต่ว่าที่รายการของเรานะคะก็นำมาให้ชมนะคะเรื่อยๆนะคะ
สวยงามมากๆค่ะ W Jewelry นะคะ เน้นเฉพาะเพชรแท้พลอยแท้เท่านั้นเป็นแบบ Natural นะคะค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องนะคะอ่ะถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะแหวนวงนี้นะคะยังโทรเข้ามาได้อยู่นะคะโทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับตัวไพลินมาครีอย่างนี้นะคะราคาก็ถือว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเทียบกับว่าคุณภาพแล้วเราใช้เพชรแท้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสนใจอัญมณีสนใจเรื่องอัญมณีแบบไหนคะ
อือฮึ
นะคะก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
จริงๆธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็จะมีตำหนิในแต่ละเม็ด
ถูกต้อง
มันจะมีสินแร่ในแต่ละเม็ดมันไม่ถึงกับปิ๊งกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าหาความเม็ดที่ปิ๊งจริงๆและเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าราคาจะแพงมาก
ค่ะ อ่า แพงมาก
แล้วถ้ายิ่งเป็นแบบ natural unheat ก็คือไม่ผ่านการเผาเลยเป็นพลอยดิบเลยแล้วมีความใสสะอาดเนี่ยแพงแพงแพงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แพงมากๆค่ะไม่ไม่ธรรมดาเลยนะคะค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะ แต่ถามว่ารายการเรามีไหม W Jewelry มีไหมมีนะคะแต่ว่าต้องรออีกหลังปีใหม่นะคะอาจจะมีนำออกมาให้ได้ชมกัน
มีค่ะ ค่ะ
นะคะต้องรอนิดนึงนะคะอ้าวอัญมณีนะคะไพลินนะคะถ้าหากใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้เหลือแค่สองโมงเท่านั้นนะ
ไพลิน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าน่ารักจริงๆนะคะแล้วก็สวยด้วยแล้วคือน้ำดีไฟดีนะคะ
น่ารักมากค่ะ ตัวเรือนถือว่าไม่หนามากใส่กำลังพอดีค่ะ
ไม่หนามาก เป็นตัวเรือนเงินนะคะเงินเก้าสองห้าเงินบริสุทธิ์นะคะชุบห้าไมครอน
ค่ะ ไมคอน
นะคะนี่ค่ะ
ค่ะ ของเราถือว่าชุบหนานะคะค่ะ
ใช่ ค่ะอ่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณนศ present ไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลืมเมื่อกี้ลืมหยิบแหวนที่นำมาให้ท่านผู้ชมทดลองดูนะคะว่าอันไหนคือแหวนแหวนแหวนแท้เพชรแท้หรือเปล่านะคะ
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะคุณนศ present ไปเลยค่ะ
ตัวนี้จะเหลือแค่สองวงนะคะ คุณผู้ชม รีบๆโทรสั่งเลยนะคะ ตัวนี้รหัสอยู่ที่ อาร์ หกห้าห้าหนึ่ง นะคะ เป็นพลอยไพลินซีลอน สามเม็ดก็เกือบเกือบกะลัด เกือบครึ่งกะลัดนะคะ เอ้ย ครึ่งตัง เอ้ย ห้าสิบสตางค์ <laughs> พูดผิดพูดผิดโอ้โห
คุณน็อตคุณน็อตไม่ต้องตื่นเต้นค่ะไม่ต้องตื่นเต้นนะคะไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ห้าสิบกะลัดนี่ โอ้โห คงจะหลายสิบล้านนะคะ ค่ะ
ท่านผู้ชมว่าไหมคะตอนนี้คุณน็อตเริ่มจะพูดเก่งกว่าอุ้มแล้วนะคะ
เหลือเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะคะว่าเนี่ยอย่างเพชรนะคะสมมุติว่าถ้าเป็นเพชรไม่แท้จะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้
นี่ค่ะ
อันนี้เราตรวจสอบเพชรไม่แท้นะคะ
นะคะใช่ค่ะ
เพชรไม่แท้ แต่แบบอ่าใช่
ปิ๊งเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยสวยปิ๊งเลยนะคะนี่ค่ะ
สวยงาม
นี่นะคะ
แต่ความมีเสน่ห์นี่แทบจะ มันรู้สึกว่ามันดูไม่มีเสน่ห์
มันก็มีเสน่ห์เหมือนกันคุณโน้ตบางทีอ่ะ
นะคะ <laughs>
มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนี่นะคะนี่คือเต็มเต็มแล้วนะคะนี่คือจิ้มแบบปกติเลยนะคะ
ค่ะ
เราอ่าดูเพชรแท้นะคะ นี่นะคะเม็ดนี่นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะข้างๆนี้นะคะจะมีหนึ่งเม็ดนะคะ นี่นะคะ
ข้างละหนึ่งเม็ดนะคะ
เม็ดเล็กมากนะคะแต่ว่านี่ค่ะ
เสียง
นี่เลยนะคะ
ความแข็งอยู่ที่ระดับสิบนะคะถือว่า
ค่ะเต็มนะคะ
ใช่คือเพชรแท
อันนี้เม็ดใหญ่มากเลยนะคะเม็ดประมาณเกือบยี่สิบตังค์นะคะประมาณสิบห้าตังค์
้ ค่ะ
สิบตังค์สิบห้าตังค์นี่ค่ะ นี่นะคะ
ขึ้นแค่ขีดเดียว
อันนี้คือเพชรรัสเซียนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นะคะเพชรรัสเซียเกรดดีด้วยนะคะท่านดูสิคะความโอ้โหแวววาวนะคะนี่ค่ะ
รัสเซียสวิตไม่ใช่เพชรแท้นะคะเพชรแท้ต้องเป็นเพชรเบลเยียมนะคะค่ะ
นี่ค่ะ นะคะอาลังนะคะถ้าเกิดว่าเพชรแท้หมดนี่นะคะโอ้โห
ค่ะ
มูลค่าเยอะนะคะ นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวอุ้มจะเปลี่ยนวงต่อไป
ตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งวงนะคะคุณผู้ชมยังโทรมาได้นะคะ
โทรมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โทรสอบถามได้สนใจวงไหนนะคะ
สายเราไม่ปิดนะคะท่านผู้ชมโทรมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
โทรค่ะ
ถ้าหากว่านะคะไม่มีคนรับเดี๋ยวโทรกลับแน่นอนนะคะ
ค่ะเราโทรกลับแน่นอนค่ะค่ะ
อ่ะ พูดถึงเรื่องปีกุลมีลูกค้าส่งเข้ามาเดี๋ยววันนี้นะคะช่วงนะคะกลางๆแล้วก็ท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะมาบอกนะคะเรื่องปีชงอ่ะแต่ว่า
อือหือ ค่ะ
sample ก่อนนะคะ
เล็กๆน้อยๆค่ะค่ะ
ปีชงในปีหน้านะคะมีปีอะไรบ้างนะคะมีปีกุลปีมะเสงปีขานและก็ปีวอกแต่เดี๋ยวก่อนนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะพศอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งอ่าแต่ตอนนี้มาดูแหวนก่อนนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ เดี๋ยวชงแหวนก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่าเกิดปีกุลทุกพศนะคะ
จะชง
จะชงกันหมดไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
มีว่าชงพศไหนนะคะแล้วจะชงในเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวอุ้มจะมาพูดให้ฟัง
แต่ละปีก็อาจจะไม่ชงไม่ตรงกัน
นะคะ ใช่ค่ะชงไม่ตรงกันอ่า
ค่ะ
คุณโน้ตอย่าพาอุ้มพูดงงนะคะอุ้มก็จะเริ่มงงไปด้วยแล้วนะคะ
<laughs> โอเคค่ะค่ะ
ค่ะ อ่า
วงนี้
ต่อไปนะคะเป็น pink sapphire นะคะ pink sapphire ถ้าพูดถึงคำว่า sapphire นี่คือแน่นอนนะคะว่าความแข็งรองจากเพชรนะคะ
ค่ะ
ความแข็ง